เพื่อให้สังคมได้จดจำ ดีกว่าเราทำชั่ว ให้สังคมได้นินทา อันนี้ เป็นสิ่งที่ดี ที่ พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆ ทยอยไปด้านหลังเด้อโต๊ะไหนยังไม่มีอาหารผลไม้ มีเงาะมีขนมตาลด้วยนะลูกนะ มีเงาะมีขนมตาลด้วย ไปด้านหลังเลยตอนนี้กิจกรรมของเรา นอกจากเราจะมา เลี้ยงอาหารแล้ว คนไหนไม่อิ่มยกมือแล้วก็เรียกได้เลยกินได้เลย นี่แหละเป็นว่าเจ้าไปมาเลี้ยงอาหารเฮาเป็นผู้เลี้ยงเฮาก็เป็นผู้ยกไปเพื่อที่จะ ไปให้น้องๆ มีเงาะของหวานมีเงาะมีขนมตาลใหม่ๆอร่อยอร่อย กินให้อิ่มวันนี้ FC ทุกคนที่อยู่ทางบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกัน นำโอนปัจจัยมาเพื่อที่จะเป็นค่าอาหาร น้องๆกับบอสโจ นะครับ นี่ FC ที่อยู่ทางบ้านก็ไม่แล้งน้ำใจนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่มีใจเมตตาใจบุญใจกุศลร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ทานได้เลยวันนี้ เอาให้อร่อยเอาให้เยอะๆถ้าไม่อิ่มยกมือเลยพนักงานเสิร์ฟวันนี้มีเยอะลูกวันนี้พนักงานเสิร์ฟมีเยอะ
โอ้เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แซ่บบ่ครับอร่อยไหมครับ ถอดเงาเนี่ยแซ่บ นี่นะครับน้องๆ
ค่อยๆกินนะ
โรงเรียนคนตาบอดขอนแก่นนะครับพี่น้อง
ตอนเย็นก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับตอนเย็น
ผู้ใดชมแล้วนะครับต้องการอยากจะมาเลี้ยงอาหาร
ภาคค่ำ
น้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ
เอาอะไรอีกใครยังไม่ได้
หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลก็เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์โรงเรียน
คนหน่อย
การศึกษาคนตาบอดขอนแก่นก็จะมีเบอร์โทรนะครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกับเจ้าหน้าที่กับครูอาจารย์นะครับที่อยู่โรงเรียน นะครับศึกษาคนตาบอดขอนแก่นได้เลยนะครับ อันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับจะมีน้องทั้งหมด 40 คนนะครับ ถ้าจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับน้องๆจะมีทั้งหมด 80 คนนะครับ เพราะว่าช่วงเที่ยงนะครับจะแยก ไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับของสำหรับเด็กโตนะครับอันนี้ส่วนมากจะเป็น ระดับ น่าจะเป็นระดับประถมนะครับ แล้วส่วนพี่ที่แยกออกไปเรียนน่าจะเป็นระดับมัธยม
2020ใช่ไหมพี่นิกกี้กับพี่พึ่งนะมาต่อยอดอีก 2,020 บาท
อันนี้ก็เป็น
วันนี้น้อง YouTube ก็มา น้อง YouTube
เงินต่อยอด
น้อง YouTube
มาเป็นกำลังใจให้เด็ก
น้อง YouTube
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินปัจจัยนะครับที่ร่วม
น้อง YouTube ก็มาต่อยอด
ต่อยอดทำบุญนะครับให้กับ
ซ้อนุชกับบอสโจน้อง YouTube น้องลำเพลินน้องลำแพน วันนี้มาเป็นอาหาร เป็นอาหารกลางวัน นะครับ มันมีโอกาสเหมาะๆมันมีโอกาสดีๆเราก็จะย้อนกลับมาอีกเมื่อหลายปีที่ผ่านมาบอสโจก็เคยมาใหญ่หน้ายามยายสำเมื่อก่อนนี้เรามาจัดรายการที่มก.ขอนแก่น เราก็เคยพาทีมงานของเรามาเลี้ยง
คุณนิตยาบุญเยี่ยม500 บาท
คุณนิตยาบุญเยี่ยมมาร่วมสมทบ500 บาท
ซีพ่อโจน้องอุ๋งอิง
FC ของบอสโจน้องอุ๋งอิงนะครับเมื่อกี้
คุณไพฑูรย์100 บาท
คุณไพฑูรย์ FC 100 บาท
เจ้าของเฟซบุ๊กชื่อด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวเจ้าของเฟซบุ๊ก
แม่คำหลัก แม่คำหลัก
แม่ทำหลัก
นะครับ200 บาท
200 บาทนะครับ
คุณธีรวัฒน์200 บาท
คุณธีรวัฒน์200 บาท ตอนนี้
ไอ้พจน์คนล้านนา200 บาท
ไอ้พจน์คนล้านนา200 บาท มาเยอะนะครับ วันนี้ พี่อุ๋งอิงก็จะไปตามดูน้องว่าน้องคนไหนกินหมด ถ้าหมดแล้วเพิ่มอีกก็บอกพี่อุ๋งอิงได้เลยนะ เวลาพี่เขาไปถามพูดกับพี่เขาหน่อย
FC มาหลายครับ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ กินให้อิ่มเด้อ
คุณประสิทธิ์ FC จากอำนาจเจริญนะครับ ร่วมต่อยอดมา109 109 บาทเป็นเลขมงคลลงท้ายด้วย9
FC หล่ะ FC มาโจจากเยอรมัน200 บาท
FC หลากับ FC วัดโจจากประเทศเยอรมัน200 บาท เพิ่มมาเรื่อยๆ
คุณเล็ก100 บาท
คุณเล็ก100 บาทนะครับ สามารถโอนเข้ามาได้ทุกเมื่อนะครับ ในเวลานี้น้องๆกำลังทานข้าว
ศักนรินทร์100 บาท
คุณสังนรินทร์100 บาทนะครับโอนเข้ามาจากบัญชีของบอสโจนะครับ ตอนนี้ก็ น้องๆทานข้าวอยู่
คุณไม้ไว้100 บาท
คุณไม้ไว้100 บาท คุณพิกุล200 บาทนะครับ FC ของ บอสโจกับอุ๋งอิงนะครับ คุณยุทธวัฒน์200 บาทนะครับมาเพิ่มเติม นะตอนนี้น้องกำลังทานก๋วยจั๊บนะครับ ตามที่ น้องๆต้องการ อยากจะกินวันนี้บอสโจกับพี่อุ๋งอิงเข้ามาแล้วอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหม ตอบตกลงว่าเป็นก๋วยจั๊บแล้วก็มี ของหวานมีไอศครีมด้วยน้องๆมีไอศครีมด้วยนะ มีไอศครีมจากไผ่ทองอ้าว ไอศครีมช่วยตักด้วยตอนนี้ พวกเราทีมงานไปช่วยยกเสิร์ฟ ตักใส่ถาด เอาถาดมาถาดมาแล้วก็ให้ทั้งไอศครีมเพิ่น ตักแล้วเฮายกเสิร์ฟให้น้องเลยคนละโบกคนละโบก เอาไปถาดไปยกเลย เราเอาให้ครบกินให้อิ่มกินให้เต็ม วันนี้ ใครกินหมดแล้วหรือต้องการอยากเพิ่มเติมในส่วนอาหาร ก็ยกมือได้ ไอศครีมใคร ต้องการ ก็ยกมือเพิ่มเติมได้กินให้หมดเลยนะ ทำบักง่ายเลยเหมือนเฮาเพราะว่าจะเป็นเล็กน้อยเพราะว่าจะเป็นผู้ใหญ่ลุยได้ ง่ายเหลือกลับบ้านเพราะว่ามี FC เป็นเหมาแล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
งานครูเขาก็กินน้ำกัน